วีระแจ้งเอาผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดบิ๊กโจ๊กปมคุยโวมีข้อมูลลับบิ๊กตำรวจแต่ไม่ตรวจสอบ วีระแจ้งเอาผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดบิ๊กโจ๊กปมคุยโวมีข้อมูลลับบิ๊กตำรวจแต่กลับไม่ตรวจสอบพร้อมจี้ตรวจสอบคณะอนุกรรมการปปช.ให้การช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กกรณีถูกร้องเรียนเรียกรับเงินร้านคาราโอเกะภาคอีสาน ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายวีระสมความคิดพร้อมทนายความเข้าพบพลตำรวจโท จตุภูมิสวสอบสวน กกสี่บกปปป เพื่อแจ้งความเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.ในความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดพร้อมยื่นเรื่องตรวจสอบคณะอนุกรรมการปปช.หลังเชื่อว่ามีการช่วยเหลือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในกรณีเรียกรับเงินร้านคาราโอเกะในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสี่เมื่อกว่าสิบปีที่แล้วโดยนำหลักฐานต่างๆมายื่นให้พนักงานสอบสวนประกอบการพิจารณา นายวีระกล่าวว่าก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีข้อมูลลับของตำรวจใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตอนนั้น คนในสังคมเข้าใจว่าคงจะหมายถึง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบตร.คนปัจจุบันซึ่งถ้าหากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่ามีข้อมูลลับที่ทำให้ตำรวจระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะเสียหายกันทั้งหมดก็หมายความว่ามีข้อมูลในการทุจริตแต่กลับไม่ดำเนินการใช่หรือไม่ อย่าลืมว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมีตำแหน่งเป็นถึงรองผบตร.ที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงหากเรื่องที่พลเอกสุรเชษฐ์พูดเป็นเรื่องจริง แต่เกี่ยวกับตำรวจยศใหญ่ๆที่ทำการทุจริตนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคงโดยตรงไม่ใช่หรือ แต่จนถึงตอนนี้เวลาล่วงเลยผ่านไปหกเดือนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับยังไม่มีการดำเนินการใดๆเลยจากพฤติกรรมดังกล่าวจึงตัดสินใจ ร้องทุกข์กล่าวโทษพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะรู้ว่ามีผู้กระทำความผิดแต่กลับไม่ดำเนินการทางกฎหมายมีเพียงแค่พูดขู่ นายวีระกล่าวต่อว่าในวันนี้ ยังได้ถือโอกาส มาเข้าร้องขอให้มีการตรวจสอบ คณะอนุกรรมการของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหลังเชื่อว่ามีการให้ความช่วยเหลือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในสมัยที่เคยถูกร้องเรียนตรวจสอบกรณีเรียกรับเงินร้านคาราโอเกะในจังหวัดนครพนมอุดร และหนองคายเมื่อสิบกว่าปีก่อน โดยกรณีดังกล่าวในครั้งนั้นทางปปช.สรุปว่าไม่มีมูลความผิด เพียงแต่ตรวจสอบเบื้องต้นทั้งๆที่ในขณะนั้นตำรวจสอบสวนกลางมีข้อมูลและหลักฐานค่อนข้างชัดเจน จากพฤติกรรมดังกล่าว สอดคล้อง กับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตามสื่อออนไลน์ เป็นคลิปเสียงสนทนากับลูกน้องในทำนองว่ามีกรรมการของปปช.คอยช่วยเหลืออยู่ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนทำให้สังคม เคลือบแคลงจึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบให้กระจ่างชัด คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ กับการที่คุณวีระเรียกได้ว่าดับเครื่องชนอย่างแรงเลยนะคะกับบิ๊กโจ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ